นักเศรษฐศาสตร์ชาวเขมรลั่น ไทยอย่าหวังว่าจะสงบถ้าหากว่าไม่เปลี่ยนนายก โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้น นักเศรษฐศาสตร์ชาวเขมรเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ได้ลงบทความเรื่องข้อพิพาทระหว่างกัมพูชากับไทย ในหัวข้อทางออกแก้ข้อพิพาทไทยกัมพูชาว่า หลายคนถามฉันว่าความขัดแย้งระหว่างกัมพูชาและประเทศไทย เราสามารถแก้ไขได้หรือไม่ จากการวิเคราะห์ของฉัน ฉันคิดว่ามันมาไกลเกินกว่าที่เราจะกลับไปแล้ว เราไม่สามารถแก้ปัญหามันได้ ตอนนี้ไทยปิดประตูชายแดนทั้งหมด ไม่ให้นักท่องเที่ยวหรือว่านักธุรกิจมาเขมร กล่าวหาว่าเศรษฐกิจของกัมพูชากว่า 40% มาจากอาชญากร นี่เป็นเรื่องโกหกครั้งใหญ่ ฉันคิดว่าประเทศไทยสามารถทำเช่นนี้ได้เรื่อยๆ เพราะว่าไทยไม่สนใจความทุกข์ยากของกัมพูชา และพวกเขาก็รู้ว่ามูลค่าการซื้อขายกับกัมพูชาตัวนี้รวมแล้วเพียงแค่ 1% ของเศรษฐกิจทั้งหมดของประเทศไทย เราคงต้องรอให้ประเทศไทยเลือกผู้นำคนใหม่เท่านั้น ผู้นำคนใหม่ที่อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับกัมพูชา ที่ไม่มีใครกล้ารับประกันว่าคนแบบนั้นจะมีอยู่จริง มีคนกัมพูชาเดินทางไปใช้บริการในไทย ทั้งทางการแพทย์ ด้านการท่องเที่ยว มีกระแสเงินจากกัมพูชาไหลเข้าไทยเป็นล้านล้านดอลลาร์ต่อปี การคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วตีว่าน้อยแบบนี้ ถือว่าเป็นการบิดเบือนที่โหดร้ายเกินไป เรื่องราวของนักต้มตุ๋นออนไลน์ในเขมรถือว่าเป็นเรื่องจริงนะ ไม่เพียงแต่สหรัฐอเมริกาเท่านั้นที่วิพากษ์วิจารณ์เขมรในเรื่องนี้ แม้แต่สหประชาชาติเองก็วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้เช่นกัน และได้ประกาศต่อชาวโลกว่ากัมพูชาเป็นแหล่งหลอกลวงออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก อีกทั้งเมื่อปีที่แล้วตำรวจไทยได้จับกุมหัวหน้าแก๊งอาชญากรชาวจีน ซึ่งทั้งหมดถือหนังสือเดินทางกัมพูชา การต่อต้านเขมร เศรษฐกิจไทยอาจเสียหาย 1% แต่อย่าลืมวิเคราะห์เศรษฐกิจไทยในอนาคตด้วย ว่าถ้าหากว่าไม่มีแรงงานเขมร อะไรมันจะเกิดขึ้น ฉันทำงานอยู่เมืองไทย ข่าวที่นี่รายงานว่าไทยปิดพรมแดน เพื่อไม่ให้คนเดินทางมาเที่ยวคาสิโนในฝั่งกัมพูชาของเรา เชื่อว่าเมื่อผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากไปได้ เราจะดีขึ้นและแข็งแกร่งขึ้น จากนั้นรัฐบาลก็จะมีนโยบายส่งเสริมการผลิตภายในประเทศ และหยุดใช้ผลิตภัณฑ์จากสยามอย่างถาวร ฉันไม่ได้พูดเล่นนะ แต่จำได้ว่ากว่าครึ่งทศวรรษที่ผ่านมา แม้แต่ผลไม้และผัก เราก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเกี่ยวข้องกับสยามได้